พี่พี่มีกล่องไหมครับพี่พี่ครับพี่ครับพี่มีกล่องซ่อมไหม พี่มีกล่องซ่อมไหมครับพี่
ไม่มีเลยครับขอโทษนะครับ
เอ่อเราเราไม่มีกล่องอะนายนายพาเราไปซื้อที่ร้านข้างๆข้างหลังได้ปะ
ได้ได้ได้ขึ้นมาเลยครับ
ดูให้อยู่ในเกมนะครับอินแค่ในขอบเขตนะ อย่าไปด่าน้องมันเลยครับ อินแค่อินแค่พอประมาณนะครับอย่าไปด่านู่นนี่นั่น ก็เล่น ขอบคุณครับ
ครับ
โทษครับพี่ผมย้อนเล่นไหมครับ อาจจะเป็นคำพูดที่แรงหน่อยนะครับเมื่อกี้อืมก็ขอโทษด้วยใครที่แบบเข้ามาแล้วแบบ รู้สึกว่าฟังแล้วแบบ เฮียหมันไส้ว่ะหมันไส้ผมว่ะขอโทษด้วยนะ
ดูไม่ถูกหดนะถูกหด
เอาละครับผมจังหวะนี้สกอตไฟกับฟาเซนเข้าไปแล้วจังหวะนี้มีสูญเสียกันไปสอง รายชื่อนะเป็นหัวหน้าแก๊งพลอยใสละ
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบรอดูก่อนรอดูก่อน
ล้มไปอีกหนึ่งนะครับผม แม่ แล้วเป็นฝั่งสกอตที่ล้มฟาเตสได้หรือเปล่าในราวนี้ จะมีการอุ้มมันเกิดขึ้นหรือไม่ห่อไปเลยนะเพื่อนสั่งห่อแล้วกูไม่ห่อกูไม่ห่อกูจะแทงกูหิวอ่ะบนคิวต้องเป็นของกูวันเนี่ยมาดิสัตว์เอาดิเอาดิอ่ะเยี่ยเยี่ยแทงปาดปาดเลือดปาดหนองไม่ไหวไม่ไหวขอก่ออีกตัวขอก่ออีกตัวได้ไหมขอก่ออีกตัวได้ไหมไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงอันนี้ไม่ไหวจริง ไอ้เหี้ยโอ้โหไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งห่อหนึ่งคนนะครับผมแม่ถ้าเขานั่งสองคนแล้วเสียสามหมื่นนะครับ อ่าแล้วไปกันต่อเลยนะครับไม่ห่อว่ะโอ้โหแล้วฝั่งสกอตดูเหมือนผู้เล่นจะมีประมาณสี่สิบกว่าคนหรือเปล่า
โง่ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไปตายไหนก็ไปไป
และชุบเพื่อนเลยโอ้โหปัญญาอ่อนด่ากูวะครับเนี่ยเนี่ยเจ็บนะเนี่ย รีบห่อนะครับใครครับเนี่ยใครสั่งครับเนี่ย โอ้โหดูเดือดอีกทีเอาแล้วแทงเพื่อนทำไมครับน่ะโทษทีน้องแล้วห่อหมดนี่ผมว่ามีเข้าตู้แน่ๆประมาณสี่เคสนะครับถ้าห่อหมดนะ ถ้าห่อหมดนี่เข้าตู้แน่ๆสี่แล้วตำรวจมาแล้วครับผมไม่ทันไรไอ้เจ้าบ๊อบแน่นอนตรงนี้ แม่โรนัลโดเพิ่งเข้าประจำการก็ไปซะแล้วนะครับผมโอ้โหแม่ลงไปคนแรกเลยเสียดายจังไฟนี้อุ้มเลยนะครับแล้วเล่นบ้านแน่นอนครับตรงนี้สกอตน่าจะเล่นบ้านนะแล้วมาไม่หยุดแล้วชุบผิดชุบผิดแล้วแทงแล้วแทงอะไรแล้วมันโง่จริงๆแล้วมันโง่ด้วยเอาแล้วแทงเพื่อนเอาเพื่อนตายเอาโอ้ย
พวกมึงนี่มันโง่จริง
เออฟังคุณจีดีว่าไงครับอ๋อวันนี้ก็น่าจะเป็นไฟแรกที่เขาปะทะกันนะคะจะกลับมาจากวอลบ้านก็น่าจะเป็นฝั่งของสกอตนะครับที่ชนะไปในราวนี้โอ้เก่งจังเลยวันนี้โอ้อาวุธเยอะ
มันมันมัน
ไปดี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 
กว่าด้วยนะคะโอ้นะครับคุณสรยุ้ยเอาครับผมก็ดูเดือดเดือดเผ็ดมันนี้นะแล้วไล่ไปแล้วครับตำรวจตำรวจไล่ไปแล้วครับผม
จอกชิบหายกระจอกเรียกเหี้ย
กระจอกชิบหายได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
มันไม่ไหวมันก็มาขอจบนะไอ้สัส
ได้อีกแล้วแล้วได้ โอ้โหไม่ไหวมันก็มาขอจบนะไอ้สัส คุณดีว่าไงครับคำพูดเมื่อกี้โอ้ฉันว่าน่าจะเป็นคำพูดที่ดีพอสมควรเลยนะคะถ้าฟาเต้นไม่ไหวก็ต้องมาขอจบนะคะ
โอ้เหี้ยกระจอกเหี้ยเหี้ยกระจอกเรียกเหี้ยไอ้เหี้ย
ค่ะคุณสรยุทธ์ครับผมก็กระจอกไอ้เหี้ยเอาไม่หมดเอาไม่หมดเอาไม่หมดนะครับก็ห่อกันไปห่อกันไปปัดเลือดปัดหนองแล้วเอา นะครับ
ไปไปที่หอมาเร็วเร็วเร็ว
ขอได้หอบทุกคนมีหอบกันบ้างครับ
แม่ แล้วตำรวจไม่มาแล้วจะเอาถ้าอุ้มเปนี่เสียเวลาจัดเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
อย่างชอบเลยอ่านข่าวเองคนเดียวก็ได้
ไปห่อในบ้าน
เสียเวลาจริงนะครับถ้าอุ้มเปเนี่ยเสียดายมากเลยนะถ้าอุ้มหมดนี่เรียบร้อยนะครับขอจบแน่นอนไฟนี้รับรองว่ารับประกันขอจบ
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจไปเลยครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปแล้วนะครับผมคุณพลอยใสไปแล้วครับผมไปแล้วจ้าบ้านจ๋าบ้านอยู่ไหนไปแล้วจ้าฉันไปแล้วจื้อ
ไปไปไปห่อได้ไปเลยห่อ
let's go แต่แล้วก็ไปรับชมกันต่อที่ช่องตำรวจนะครับ
รักเจ้าใช่ไหม
ช่องตำรวจช่องสกอตนะครับไปเลยครับไปใครอยากดูไฟมันๆก็ไปดูที่นู่นนะครับเชิญ
ประชาชนตายบอกบอกให้นี่ไปก่อน
ในทวิตนะครับผมน่าจะมีคน stream อยู่ละไป
เอารถหน่อยเอารถมารถมาหน่อยอันนี้พวกมัน
ไปไปไปเอา
เชิญนะครับเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวอันนี้ใคร
อันนี้พวกมันเอาไปชูที่บ้านแล้วไม่
ไป
แม่ดูเดือดเผ็ดมันจริงๆเลย
มีเพื่อนอยู่กันด้วย ไอ้ไม่งั้นก็รถไปซื้อเป ขับรถไปซื้อเปคนนึง
งั้น ไม่อันอันนี้พวกมันนะเอาไปห่อที่บ้านเอาไปเอาไปชุบ
เอาเดี๋ยวไปเลย
ไม่กูต้องพับพ่อ เอาไปเลยเอาไปเลย
แม่ ถ้าเป็นคุณจิตดีอีกสักครึ่งชั่วโมงนี่ผมน่าจะแบบน่าจะมีน้ำมะนาวน้ำมะนาวละเออตรง ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณครับเป็นไงบ้างครับสำหรับไฟท์วันนี้
ครับมาชิว
ไฟท์วันนี้เป็นไงครับคิดว่าจะทำให้เขาเข้าตู้ไปได้กี่คนครับวันนี้คุณ ชื่ออะไรครับเนี่ย
พยายามให้เยอะที่สุดครับ
อะไรนะฮะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยภาษาไทย
พยายามจะให้เยอะที่สุด
พยายามจะให้เยอะจุดที่ชื่อคุณเหรอครับเนี่ยชื่อคุณเท่จังเลย
ใช่ครับชื่อครับ
ขอให้โชคดีกับการอุ้มในครั้งนี้นะครับเชิญ
ได้มาแล้ว
เมื่อกี้พูดแค่แบบไม่ถึงห้าทียังเหนื่อยอ่ะ two in one
เอ็ม จีไปไหนอ่ะ
อ้าวเฮ้ย ไหนลุงลุงยกมือ ไหน
ดูตู้เลย
พี่เอ็มจีทำอะไรพี่
ฮะ
ทำอะไร
อย่าเพิ่งฟังเลยครับ อ่าหมอหมอบอสครับ เลขเลขสองสองครับ
มีหกแผ่นนะครับเอาหกแผ่นเลยนะ
เอามาให้หมดเลยครับ
โอ้ยชิบหายกดผิด
กดใช้เหรอ
ใช่ใช่
รีบรีบกิฟมารีบกิฟมารีบกิฟมาครับ
ได้ปะ โอเคโอเค
สอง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  เป่าไปแล้วครับ
เลข
มันเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ สี่ห้าคูณหก สองแสนเจ็ดครับ
เลขยี่สิบนะ
ใช่ใช่
สองแสนเจ็ดหมื่น
แบบนี้ใช่ครับใช่แบบนี้ผมไม่ไปใช่ไหมผมให้ไปแล้วไอตัวมันเอแล้ว
ไม่น่าจะไปนะครับเข้าไหมครับเงินเข้าไหม
เข้าครับเข้าเข้าขอบคุณครับ
ครับ มีมาขายได้นะครับคุณหมอ
ได้ครับได้ได้
ครับ
หมดหมดยังคะ ก็จะขโมยเหรอ
เอาใส่รถไป
อ่ะเราเหมือนยังไม่จบครับตอนนี้ขอไฟกับตำรวจด้วยเลยละกันนะครับแม่สกอตเอาไอ้เหี้ยไม่ทันไรตายอีกแล้ว หมดอีกแล้ว แม่งสภาพ ไม่ได้รู้เรื่องกับเพื่อนเลย ไม่ยังไม่จบว่าคนเดียวขอเสี่ยวได้ไอ้ขอเอี่ยวได้เปล่ามีคนเดียวขอเอี่ยวได้เปล่าฟาดเย้ เย้เย้เย้ ตายไปแล้วครับสลบไปเรียบร้อยเย้ เย้ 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 สลบไปเรียบร้อยแล้วครับ
พอครับแจ็คกี้ แป๊บนึง ว้าวว้าวว้าว เออ ตามเลย
ก็จบไปแล้วสำหรับข่าวภาค
เอาของโซอี้ให้หมดก่อนป่ะ
ภาค ภาค
เอาของโซอี้ให้หมดก่อน
ไม่แกแกมีตู้แดงแกมี
ไอ้ข่าวภาคอะไรวะ ตีหนึ่งอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มรอจับอยู่เว้ยจับยาอยู่
เอาเปล่า
เอาเปล่า
ไม่มี
แรงเล็กแรงเล็กแรง
ด้วยกันมาไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปกับ
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเจ๊เอโทรหาเดี๋ยวเจ๊เอโทรหา
เอ้ยเมื่อกี้กอดใครอ่ะเห็นนะ
ก่อน
กอดอากาศ ใช่กอดผู้ชายด้วยเหรอเดี๋ยวนะ
ไอ้เธอช่วยคนไหม
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค
ครบผัก
เขาเป็นของพี่ป่ะเขาเป็น
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ชี้หน่อยชี้หน่อย
ยูพูดยูพูดยูพูด
อุ้ยควักอะไรอ่ะ
มันลั่นค่ะมันลั่นค่ะ
โอ้โหเกินไปหรือเปล่า
แล้วเราไม่เราไม่กดรับ
เมื่อกี้ที่ฟังมาถ้าพี่มียาไปขายก็ได้นะ
เอ๋เขามีอุ้มรถแล้วใช่ป่ะเนี่ย
มีเคสอุ้มไปสี่ห้าเคสเข้าบ้านตลอดไป
โอเค
อืมมียาปะ
เอ้ามันไม่ไปอ่ะมันไม่ไป
พี่เลยยี่สิบเก้า
กดก็บอก
โอ้โห
เรื่องไงนะเหมาเย็น
ครับเอาตัวคอนไปขาย
ขายขายขายได้ตลอดเลยปะ
ขายได้ตลอดเลยไหม
ขอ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 ซื้อเงินแดงหน่อยได้ไหม
ไม่มีเลยอันนี้รับอยู่เหมือนกัน
ใจร้ายจัง
รับเขาฝากรับน้าฝากรับ
อ๋อ โอเค
ใช้ด้วยกัน
มีรถโดป่ะพี่เย็น
แล้วหนุ่ม
หนุ่มไหนคะหนุ่มไหน
มีแผนที่ไหม
หนุ่มไหนแผนที่อะไร
แผนที่เดโซน
เอา แผนที่อะไรแต่ถ้ามีเดี๋ยวเอามาขายให้
ได้ครับ
โอเคมุ้ย
ได้ฮะ
ใช่ใช่
ขายให้มาดีก็ได้นะมาดีรับซื้อ
มาดีโอเคได้ครับ
ครับดูแลตัวเองด้วยนะบ๊ายบาย
บายบายอ่ะอันนี้ไล่เหรอคะหรือไง
เปล่าเราจะไปไหนหรือเปล่า
ไปขายตัวค้อนแหละเดี๋ยวดูก่อน
พี่โดนเป็นรถโลพี่
ได้รถแล้วเหรอครับเอ้ยรถเราคันนี้
ซื้อค่ะ ซื้อหนึ่งเอ็ม
พี่
ซื้อน้ามานี่
เอามาดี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 
โอเค
ที่สามห้าครับผม
อ่าเชียวก็ได้ครับ
เลขอะไรนะพี่สาม
พี่โรเบิร์ตครับมา
ใช่แล้ว
ใช่
ไอของเกาะโพครับหกชุดครับ
หกชุด
ครับผม
หนึ่งมันต้องเท่าไหร่
เนเวอร์เมื่อกี้เข้าที่เท่าไหร่เนเวอร์บ่ได้เขา
พี่พี่พี่เนเวอร์
ครับผม
พี่เนเวอร์ขายยาหรือเปล่า
บ่มียา
ไม่มียาแล้วเขาอุ้มกันหรือเปล่าคะ
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยแล้ววะ
ใช่เหรอขายยา
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดไอ้แป๊บนึงนะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง